ต่อมา Apple เปิดตัว iPhone 11 iPhone 11 Pro iPhone 11 Pro Max เมื่อวันที่ 10 กันยา ปี 2019 และวางจำหน่ายในวันที่ 20 กันยา ปี 2019 มีฟีเจอร์ใหม่หลายอย่าง และมีการปรับปรุงประสิทธิภาพให้เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม iPhone 11 มาพร้อมจอภาพ Liquid Retina LCD ขนาด 6.1 นิ้ว ขณะที่ iPhone 11 Pro และ iPhone 11 Pro Max มาพร้อมหน้าจอ Super Retina XDR OLED ขนาด 5.8 นิ้ว และ 6.5 นิ้วตามลำดับ ทั้ง 3 รุ่นใช้ขุมพลังจากชิป A13 Bionic ซึ่งมีประสิทธิภาพการใช้พลังงานที่ดีขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า iPhone 11 มีกล้องหลังแบบเลนส์คู่ ขณะที่ iPhone 11 Pro และ iPhone 11 Pro Max ใช้เลนส์แบบ 3 เลนส์ ซึ่งรวมถึงเลนส์มุมกว้างพิเศษ